นายกรัฐมนตรีนะคะคุณแพทองธารชินวัตรนะคะบอกโดยภาพรวมของเรื่องคดีเนี่ยท่านก็ได้คุยกับทางผบตรเรียบร้อยแล้วนะคะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการศาลต่อไปนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจยังคงติดตามทุกอย่างอย่างใกล้ชิด แล้วประเด็นที่มันมีความเกี่ยวข้องโยงใยไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงานเกี่ยวกับการรับสินบนล่ะนายกว่ายังไงบ้างนายกบอกว่าเรื่องนี้ก็คุยกับผบตรเหมือนกันนะคะคุยอย่างจริงจังแล้วนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนเกิดความมั่นใจว่าเรื่องแบบนี้ต้องถูกจัดการค่ะ ทางฝ้ากของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิราพรสินธุไพรนะคะพูดถึงการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของสคบหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่มันไปโยงใยกับธุรกิจออนไลน์นัดแรกนะคะบอกว่าตอนนี้ก็ให้ทำไปตามกรอบแล้วก็ทำให้รัดกุมที่สุดค่ะก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการตามความเหมาะสมทีนี้มันมีประเด็นที่ว่าตอนนี้มันมี หลายบริษัทคุณผู้ชมคะที่ประกอบธุรกิจลักษณะคล้ายๆกับ
อืม
The Icon Group เลย ทีนี้ทางรัฐมนตรีท่านจะว่ายังไงดีนะท่านก็บอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานเชิงรุกละนะในฐานะที่มีอำนาจตามกฎหมายก็ให้ไปบังคับใช้มาตรการต่างๆแต่ก็ต้องดูในระยะยาวด้วยนะคะว่ากฎหมายฉบับไหนที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันก็ให้ปรับแก้คือมันต้องดูรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมคะทั้งพรบขายตรงแล้วก็ตลาดแบบตรงรวมถึงพรบคุ้มครองผู้บริโภคว่าณเวลานี้แล้วเนี่ยมันจะอัปเดตข้อกฎหมายได้ยังไงบ้างแต่การจะเรียกสิทธิบริษัทที่ประกอบธุรกิจคล้ายๆกับ The Icon Group มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมเนี่ยคือมันต้องสืบก่อนนะต้องสืบทราบข้อเท็จจริงก่อนว่ามันเกี่ยวโยงไปส่วนไหนถ้ามันเกี่ยวโยงจริงนะคะอันนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับบริษัทอื่นๆเนี่ยค่ะก็อย่างที่เรียนไปว่าถ้าสืบทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวโยงไปที่ไหนอย่างไรบ้างก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกันดิฉันได้สั่งการสคบไปแล้วว่าให้ไปตรวจดูพรบขายตรงตลาดแบบตรงแล้วก็พรบคุ้มครองผู้บริโภคที่เราถืออยู่ว่าต้องมีการอัปเดตตัวข้อกฎหมายอย่างไรไหมค่ะ แจ้งคือแจ้งคืนเมื่อวานนี้ทางบอสพอทราบเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องคืนภายในเจ็ดวัน
ทีนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของสคบนะคะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์เนี่ยเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีการประชุมกันนัดแรกแล้วนะคะมีคุณชาติพงศ์จีรพันธ์เป็นอัยการอาวุโสเนี่ยท่านเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้นะคะหลังจากที่ประชุมเสร็จค่ะท่านก็บอกว่าวันนี้ก็ไม่ได้มีการวางกรอบแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานตามคำสั่ง เป็นไปตามคำสั่งที่จะใช้เวลาประมาณสามสิบวันก็สามารถที่จะขยายเวลาได้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะเน้นให้ทำงานให้เร็วที่สุดพยายามจะไม่ขยายเวลาออกไปแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานด้วยนะคะเบื้องต้นที่ประชุมตั้งอนุกรรมการขึ้นมาสองชุดชุดแรกเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของหน่วยงานรัฐว่ามีความบกพร่องตรงไหนก็ต้องหาข้อเท็จจริงนะคะทั้งพยานวัตถุพยานเอกสารแล้วก็พยานบุคคล ส่วนชุดที่สองค่ะอนุกรรมการเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายคณะกรรมการชุดนี้มองว่าเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการทำงานของหน่วยงานรัฐส่วนหนึ่งก็มาจากกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือเหมือนต้องดูภาพกว้างเลยนะคะเป็นภาพใหญ่เลยคุณผู้ชมคะว่าตกลงแล้วเนี่ยระเบียบข้อบังคับกฎหมายหลายฉบับทั้งพรบขายตรงรวมถึงพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการกู้ยืมเงินในการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยตรงนี้มันมีตรงไหนที่มันบกพร่องเป็นช่องโหว่ยังไงหรือเปล่านะคะทางอนุกรรมการทั้งสองชุดจะทำงานให้เร็วที่สุดค่ะในหนึ่งสัปดาห์ทั้งสองชุดต้องกลับมารายงานคณะกรรมการชุดใหญ่นะคะเดี๋ยวกรรมการชุดใหญ่เนี่ยเขานัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีรายงานเบื้องต้นมาแล้วนะคะชั้นแรกก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลจากทางสื่อมวลชนก่อนนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยพาดพิงไปถึงบุคคลไหนบ้างหลังจากนั้นล่ะค่ะนั่นคือข้อมูลระดับต้นนะคะก็ต้องเอามาสอบลึกต่อนะคะทั้งสอบบุคคลทั้งสอบพยานทำให้ทุกอย่างมันกระจ่างชัดว่าตกลงแล้วมีใครที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากคนที่รับแจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าค่ะ
ครับ อืม
ขณะที่ทางคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะก็เดินทางไปถามค่ะไปทวงถามคณะกรรมการสคบวันก่อนจำได้ไหมบอกว่าทำไมถึงไม่ยอมเพิกถอนใบอนุญาตของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปก็ให้ระยะเวลาไม่กี่วันนะคุณผู้ชมนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
บอกเหลืออีกสองวันเท่านั้นนะเดี๋ยวในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยสคบต้องมีคำตอบ การยึดใบอนุญาตของดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจสำคัญเพราะเมื่อยึดใบอนุญาตกิจการของ ดิไอคอน กรุ๊ป ก็ถือว่าล่มสลายจบเห่เลยนะคะแล้วก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายบริษัทที่ทำในลักษณะแบบนี้
อืม
สรุปล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะคดี ดิไอคอน ณเวลานี้นะคะมีการจับกุมตัวผู้ต้องหาไป สิบแปด คนนะคะและมีการยึดทรัพย์ไปแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมมีรถยนต์อีก ยี่สิบสาม คันก็มีทรัพย์สินอื่นๆอีกหลายรายการแล้วก่อนหน้านั้นก็มีปปงนะคะที่ออกมายึดทรัพย์อีกสี่คนนะคะที่มีข้อมูลออกมาก่อนหน้านี้อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดนะคะที่มีการตรวจค้นตรวจยึดทั้งหลายนะคะส่วนยอดผู้เสียหายที่มาแจ้งความกับทางตำรวจนะคะเอาอัปเดตล่าสุดนะคุณผู้ชมนะตั้งแต่วันที่
อืม ครับ
สิบ จนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมมีผู้เสียหายที่สอบปากคำแล้วเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า รายค่ะและมีมูลค่าความเสียหาย หกร้อยยี่สิบห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นกว่าล้านบาทค่ะ